อากาศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็สิมาให้ปุ๋ยมัน มันเดือนครึ่งนะครับ ตัวนี้ เดือนครึ่งครับ ให้ฮอร์โมนทางใบครับ เดือนครึ่งครับตัวนี้ แต่งามแน่อยู่ครับดินดี ตายกันหลายครับเพิ่งขายยาได้ที่นึงนะครับผมเลยมาฉีด หญ้าก็กำลังตายครับ หญ้ากำลังตาย นะครับ มัน ผมจะฉีดไปที่ละสองของนะครับ ซุ่มงามซุ่มบ่งามแน่ละครับ ซุ่มงามก็ยังเสร็จครับนี่ครับ ซุ่มงาม ครับซุ่มบ่งาม ผมสิพยายามให้ปุ๋ยทางไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ผมสิให้เป็น ปุ๋ยเกต สามสิบสิบสิบครับ ใส่สารจับใบ จี ฟอร์ ครับ ดินก็เริ่มแตกแล้วครับนี่ครับดิน เริ่มแตกครับ มันเดือนครึ่ง ตายดีป่ะครับเนี่ย หญ้า หมูก็ตายนะครับ หลาย ตัวนี้ นี่ครับช่วงมันวันขึ้น ตัวนี้มันเป็นการเตรียมดินบดีครับ ลงหางบ่ลึก หล่องมันก็เลยยกบ่ได้ครับ ตัวนี้คือผมปลูกรอบสองนะครับ รอบสอง ตายก็มีกันครับพี่น้อง ตายหลาย ดีของผมยังอันนั้น เกิดกลัวของ พี่น้องอยู่ บางคน นี่นะครับมัน เมื่อนั้นที่ผมถ่ายผมนะครับตัวพุ่น ฟังพุ่นเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตัวมันงามๆ ตอนนี้ผมก็ใส่ยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตนะครับ เพาะใหม่ ผสมขี้ขี้สเปรย์ครับ แล้วก็ใส่ยูเรียนำ ปองปลาหนึ่ง อัตราส่วนพี่น้องคือสีจักหลายแล้วครับ ในคลิปเพิ่นก็บอกหลายคนอยู่ มันจะจืดปุ๋ยเหรอครับ ฝนก็บ่ตกครับทางอุบลแรงหลาย ใครมีเทคนิคดีๆจั่งใดบอกผมหน่อยนะครับ ผมมือใหม่ ผมก็ศึกษาใน YouTube แหน่ครับ ในเฟซแหน่ ก็นำมาปรับใช้ของเจ้าของครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ นี่ครับซูมมาเดี๋ยวผมสิพามาถ่ายนะครับซูมนี่ เดี๋ยวผมพามาถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ